สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ ทักทายพี่น้องตอนเช้าทุกมื้อทุกมื้อค่ะพี่น้องค่ะ เวลานี้ประมาณแปดโมงเช้าของประเทศสวีเดนนางบอกแวะเวลากาแฟค่ะพี่น้องค่ะนางบอกแวะกับพี่น้อง วันนี้มาดามหน่อยหยิบยกกรณีที่มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอ่าคอมเมนต์มามาเล่าสู่มาดามหน่อยฟังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะกรณีน้องแพน วันนี้ขึ้นหัวข้อคำว่าน้องแพนเป็นจริงเป็นปลอมเป็นอ่าอ่าหลานหรือไม่หลานนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็เลยมาขึ้นหัวข้อก็เลยอยากมาหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังอีกที จริง ๆ แล้วมาดามหน่อยก็ไม่ได้ไปติดตามว่าตกลงชีวิตประวัติอะไรยังไงน้องแพน เพียงแต่ว่ามาดามหน่อยเห็นน้องแพนออกรายการถามสุดซอยสองครั้ง ก็เลยเอาหยิบยกมาเล่าสู่ฟัง ขณะเดียวกันข้อมูลไม่แน่นอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็ระยะหลังเนี่ยมีการพูดถึงน้องแพนที่ออกมาพูดเกี่ยวกับพระพุทธชินราชของบ้านลุงพลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยเป็นดราม่าแล้วก็มี เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาบอกว่าเราต้องเช็คข้อมูลดีๆ ตอนนี้มันมีดราม่ากันอยู่ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี คราวนี้มาดามหน่อยมายืนยันอย่างนี้ค่ะว่า กรณีที่
Finns ett antal verktyg i Sverige som behöver prövas. Det är därför vi föreslår nya.
กรณีที่จะเป็นจริงเป็นปลอมเอาอย่างนี้แล้วกันกับพี่น้องค่ะ
Många filmer och tv-serier
กรณีที่มีการฟ้องร้องหลังจากที่น้องแพนไปออกรายการถามสุดซอยสองครั้ง ก็เหมือนกับว่าโอเคเป็นตัวแทนวัดนั่นแหละค่ะที่มาที่ไป เป็นตัวแทนวัดเป็นลูกเป็นหลานนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นตัวแทนวัด แล้วก็เป็นลูกเป็นหลานของเจ้าอาวาสประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสหรือเป็นคนที่เป็นอ่าอ่า พ่อพูดง่ายๆพ่อเป็นพระในนั้นประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปที่เรารู้กันนะพี่น้องเนาะแต่ที่มาดามหน่อยสรรเสริญเยินยอนี่ก็คือเขากล้ามากที่จะออกมาเขาก็คง รู้จริงที่เขาออกมาก็เพราะว่าคิดว่าเขาก็คงรู้จริงเฉพาะในเรื่องพระพุทธชินราชที่ว่าอันไหนมันเป็นจริงเป็นปลอมมันไม่ควรใช้คำว่าพระพุทธชินราชแท้ น่าจะใช้คำว่าพุทธพระพุทธชินราชอ่าจำลองประมาณนั้นแหละแล้วก็ไปเช็คลงลงลงหล่อประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของว่าเงิน สามแสนแปด สามแสนแต่จริงๆแล้วก็คือแสนห้าเป็นการไปจ้างทำอะไรยังไงก็เป็นตัวละครเพิ่มขึ้นมาก็คือคุณนกน้อยอะไรยังไง แล้วต่อมาหลังจากนั้นแล้วก็มีการมีการไปแย้งไปแจ้งไปฟ้องหรือไม่ก็เห็นบอกว่าไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือทนายหรือใครนี่แหละที่ไป ถึงวัดพระพุทธชินราชที่บอกว่าวัด ของพิษณุโลกอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชของแท้อย่างที่ว่า แล้วก็จะมีปัญหาว่าเข้าไปหาเจ้าอาวาสไม่ได้ประมาณนั้นพี่น้องอันนี้คือที่มาที่ไปว่าการที่ทุกคนดูข่าวแล้วก็มาติดตามข่าวมาอ่านข่าวมาวิจารณ์มาเอาหยิบยกมาวิจารณ์มาเล่าสู่กันฟัง มันก็ไม่มีใครไป เขาเรียกอะไรไม่มีใครไปยืนยันว่าโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาอันนั้นถูกต้องอันนี้ไม่ถูกต้องฝ่ายใดฝ่ายใดนะพี่น้องเนาะแต่กรณีที่มีทนายออกมาบอกว่ามายื่นฟ้องยื่นร้องไม่ต้องออกทีวีแล้วไปเจอกันที่สงที่ศาลเลยแล้วกันอะไรยังไงมาดามหน่อยว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่กรณีนั้นมันมันมันเป็นข้อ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 คดีข้อมูลแค่นิดเดียวเองจะทำไมถึงต้องไปทำให้มันเป็นคดีทำไมถึงต้องไปสร้างปัญหาถ้าอะไรที่เราผิดที่เขามีคนแย้งมาอย่างมาดามหน่อยอธิบายในคลิปก่อนๆก็บอกว่าถ้าไม่ใช่น้องแพนหรือไม่ใช่ใครก็ตามเป็นพุทธศาสนิกชนธรรมดาเป็นบ้านๆอย่างมาดามหน่อยอย่างเงี้ยเหมือนกันถ้ามีความรู้ด้านพระพุทธชินราชเขาก็สามารถที่จะออกไปแย้งได้หนึ่งละเอาไปที่ส่วนตัวหนึ่งละเอาไปวางในที่ไหนอะไรยังไงมันถูกต้องหรือเปล่ามันควรที่จะเป็นที่ชุมชนที่โรงโรงโรงเรียนที่วัดอะไรยังไงหรือเปล่านะก็เป็นการแย้งไปมันไม่ได้เป็นข้อความมันไม่ได้มีความจำเป็นในกรณีที่จะบอกว่าเออไหนล่ะน้องแพนออกมาบอกว่าเป็นตัวแทนวัดเนี่ยอ่าอ่าโอเคเขาอาจจะใช้คำผิดหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นก็ให้ว่ากันข้อมูลจริงอันไหนจริงอันไหนปลอมเราก็รอดูกันว่าเป็นยังไงแต่สาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่บอกว่าน้องแพนเป็นตัวแทนวัดไหนล่ะเอกสารเป็นจริงหรือเปล่าหรือเป็นลูกเป็นหลานจริงหรือเปล่าอะไรยังไงคำว่าลูกหลานมาดามหน่อยก็ตีความคือถ้าเรามองเป็นกลางๆคำว่าลูกหลานมันก็ไม่ได้สาระสำคัญที่จะตั้งต้องมานั่งบอกว่าเออเป็นของแท้เป็นสายเลือดเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันในกรณีที่เป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อมันก็ไม่น่าจะตีความตรงนั้นคำว่าลูกหลานใครก็เป็นได้ในกรณีที่อยู่ในวัดอยู่นานที่เป็นคนรู้เรื่องหรืออะไรก็ตามเป็นลูกเป็นหลานใครก็เป็นลูกเป็นหลานได้เราก็ตีความแค่ตรงนี้มันก็ไม่น่าจะเจ็บช้ำน้ำใจทำให้มีปัญหาไปลื้อไปฟื้นบอกว่าเป็นจริงไหมเป็นลูกเป็นหลาน ดี เอ็น เอ อยู่ไหนไม่ใช่เป็นแอบเป็นอ้างอะไรยังไงเขาก็ไม่ได้ไปถึงขั้นที่ทำให้เรามาโฟกัสแค่บอกว่าโอเคในสิ่งที่พระพุทธชินราชที่ประดิษฐ์ประดิษฐานอยู่ที่ลุงพลเนี่ยข้อนู้นข้อนี้อะไรยังไงถ้าคุณมีข้อมูลว่าที่เขาพูดออกไปเกี่ยวกับพระพุทธชินราชที่อันไหนที่มันไม่จริงคุณก็แย้งมาคุณก็สามารถที่จะแย้งยื่นฟ้องยื่นร้องได้ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาแต่แต่คดีมันก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากมายเพียงแต่ว่าต้องการที่จะเล่นกันซะมากกว่ามาดามหน่อยว่าเล่นกันในเรื่องส่วนตัวเช่นน้องแพนมีอะไรกับทนายดังหรืออะไรยังไงก็ว่าไปเนี่ยเอาเรื่องส่วนตัวมาแล้วแถมทนายก็เข้ามามาพยายามที่จะมา เช็คมาจี้มาจี้แม้กระทั่งยูทูบเบอร์ช่องดังช่องใหญ่ก็พยายามเห็นไหมล่ะหน้าแตกเงือบงูนู่นนี่เป็นหลานไม่เป็นหลานพาเข้าไปแล้วไปสอบไปสอบไปถามไปอะไรยังไงแล้วเขาวัดใหญ่มันไม่จำเป็นต้องบอกว่าใครต้องรู้จักใครทุกคนทุกคนเราก็ต้องเข้าใจตรงนั้นถ้าคนที่มองเป็นกลางๆนี่มันก็ไม่น่าจะไปเอาคดีตรงที่บอกว่าเออไปหาเรื่องไปขุดไปคุยเรื่องส่วนตัวว่าเป็นลูกเป็นหลานจริงหรือเปล่าไหนละใบอนุญาตที่เป็นตัวแทนของวัดนู่นนี่อะไรยังไงมันมันบ้าไปแล้วไงพี่น้องค่ะมันบ้าไปแล้วงานอย่างอื่นมีเยอะแยะถ้าถ้าเขามีคนถึงไม่ใช่น้องแพนหรือเป็นคนอื่นก็ตามเขาออกมาบอกว่าเออที่ลุงพลพูดไปเนี่ยข้อนี้มันผิดนะข้อนี้มันผิดนะคุณต้องแก้ไขข้อนู้นข้อนี้อะไรยังไงถ้าคุณมีข้อมูลจริงถ้าคุณไม่ผิดจริงคุณก็สามารถที่จะแย้งได้นี่มันก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายแต่นี่ก็กลายเป็นว่าทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเรื่องเล็ก เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นจริงเป็นหลานเป็นปลอมเป็นจริงหรือเปล่า ไหนล่ะไอ้ใบใบที่เป็นแต่งตั้งอะไรทำนองนั้นมาดามหน่อยว่ามันไร้สาระค่ะพี่น้องค่ะก็แต่ก็ดีค่ะพี่น้องค่ะมี เอฟ ซี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหามาดามหน่อยนี่ก็ถือว่าเอามาเป็นคอนเทนต์สามารถที่จะพูดได้เดี๋ยวเรามาคุยกันในการไลฟ์สดวันวันนี้น่าจะเป็นการไลฟ์สดช้าหน่อยเพราะว่า <coughs> อินเทอร์เน็ตมาดามหน่อยมันไม่แรงแล้วก็ลูกสาวเรียนหนังสือเพราะว่าเขาไม่ได้ไปโรงเรียนเรียนหนังสือทางอินเทอร์เน็ตเรียนอยู่บ้านนักเรียนอยู่บ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะที่บอกว่าโควิดอาจจะ ไม่ทำการไลฟ์สดในเวลาที่เขาเรียนหนังสือเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันน่าจะแย่งกันแล้วมันก็จะอ่อนรอดูค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยังไงก็ถ้าไม่เป็นเวลาเดิม สิบเอ็ดโมง ห้าโมงแลงของประเทศไทยก็คงจะเป็นตอนประมาณสาม สอง สามทุ่มเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอเคก็รอดูอีกอย่างหนึ่งว่าจะเป็นไปได้แค่ไหนขอบคุณนะคะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มา <coughs> ให้ข้อมูล <coughs> เดี๋ยวเราก็มารอมาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ